สวัสดีครับ พบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับ วันนี้ฝึกพัฒนาทักษะสำคัญแห่งชีวิต คือทักษะความเห็นอกเห็นใจนะครับ Empathy Skill ไม่ว่าคุณจะเป็นนักธุรกิจหรือเป็นนักขายเป็นครูเป็นหมอเป็นทหารเป็นอะไรก็ตามนะในสังคมบนโลกนี้นะครับ ในมนุษย์ด้วยกันเนี่ย เชื่อไหมว่ามันไม่ใช่แค่ทักษะในเรื่องการค้าขายอย่างเดียว แต่มันทำให้คุณประสบความสำเร็จแล้วก็แทบเรียกได้ว่าไม่มีความทุกข์หรือดราม่ากับคนอื่นเลยอะความขัดแย้งอย่างเงี้ย ต่อให้มันเป็นความผิดพลาดหรือว่ามันเป็นเรื่องที่รับไม่ได้อะเชื่อไหมมันทำให้คุณรับได้ด้วยนะครับ แล้วมันจะทำให้เราแก้ปัญหาในชีวิตหลาย ๆ อย่างได้อย่างดีมากนะครับ ทักษะนี้นะ Empathy นะครับ พูดถึง Empathy นะ มันเป็นทักษะที่ปากก็เหมือนจะง่ายอ่ะ คือเราก็เห็นอกเห็นใจผู้อื่นเข้าใจคนอื่นอย่างโน้นอย่างนี้นะครับ แต่บอกเลยว่าทำจริงๆมันยากมาก ผมเองเนี่ยฝึกมาตลอดนะครับ ฝึกทุกวัน และมันใช้เวลามากจริงๆครับ ในการไปเรียนรู้นะ หรือเสือกใช้คำนี้ก็ได้นะครับ เสือกชีวิตเรื่องราวหรือความรู้สึกของคนอื่นนะ มันต้องใช้เวลามากเลยนะครับ ในการค้นหาคำตอบแล้วก็เอามาใส่ที่ใจเราอะไอ้คำเนี้ยว่าถ้าเราเป็นเขาอะเราจะรู้สึกยังไงใช่ป่ะ อย่างเงี้ยพอเข้าใจอะมันจะทำให้เราเข้าใจคนอื่น แล้วก็ไม่ได้มีดราม่าอะไรหรือความขัดแย้งต่อจากนั้นแล้วนะครับ บอกเลยว่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างโอเคมากๆนะครับ ในการอยู่ร่วมกับคนอื่นนะ ซึ่งมันไม่ใช่แค่เรื่องงานอะเรื่องการใช้ชีวิตอะเราก็ต้องใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่นใช่ไหมครับ มาเรียนรู้กันเลยนะ ทักษะนี้ทำไงนะ มา อันแรกนะครับ ต้องเปิดใจแล้วก็บอกเลยว่าคุณต้องอดทนมากเลย คือสิ่งที่หลายคนในสังคมเนี้ยทำเรื่องนี้ไม่ดีอ่ะก็เข้าใจนะครับ คือแต่ละคนมีเวลาต่างกัน เวลาที่มันจำกัดของแต่ละคนน่ะมันเลยทำให้เราต้องตัดสินใจหรือตัดสินคนนั้นเนี่ยด้วย bias ใช้คำนี้นะ หรืออคติ อคติก็คือว่าสิ่งที่เราเคยเจออะไรมาก่อนหน้านี้อาจจะเป็นประสบการณ์ที่ดีและไม่ดีนะ ซึ่งส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เช่นเราแบบอาจจะโดนเพื่อนหรือพวกรุ่นพี่ไถเงินสมัยเรียนอย่างเงี้ย ด้วยหน้าตารูปทรงการพูดจาท่าทาง แล้วเราก็ฝังใจใช่ไหมเพราะตอนนั้นเราเด็ก พอเราโตมาเราก็เลยอยากที่จะเลี่ยงคนแบบนั้น หรือว่าถ้ามันมี เรื่องราวอะไรแบบเนี้ยเราก็จะตัดสินว่าไอ้คนอย่างเงี้ยมันน่าจะเป็นในพวกนักเลงไถเงินนึกออกปะ เพราะฉะนั้นน่ะเนี่ยคือ bias นะครับทั้งที่คนนั้นน่ะอาจจะไม่ได้มีนิสัยอย่างที่ว่าเลยก็ได้เพียงแต่บุคลิกเขาไปคล้าย กับคนที่คุณเกลียด นะอันนี้คือ เรื่อง bias นะมันจะทำให้เราแบบ ไม่ต้องไปนั่งคิดไงว่าคนนั้นเขารู้สึกยังไงเราเอาตัวเราตัดสินไปเลย ในหลายๆสถานการณ์มันก็เอาไว้ หลีกเลี่ยงนะครับความขัดแย้งนั่นแหละครับหรือว่า ทำให้เราใช้เวลาในสมองน้อยลงใช่ไหมในการวิเคราะห์คนอื่น ก็เลยต้องรู้ตัวเสมอนะครับว่าอะไรก็ตามโดยเฉพาะคนไม่สำคัญ นึกออกไหมอย่างคนรู้จักแค่คนรู้จักอ่ะ หรือไอ้เพื่อนร่วมห้องเราบางคนนี้เราไม่สนิทอ่ะ เราเห็นท่าทางมันเนิร์ดเนิร์ดเห็นท่าทางมันอ่อนแออะไรเงี้ย ดูไม่เอาไหนเรียนไม่เก่งทำหาอะไรก็ไม่ได้เราก็เลยไปตัดสินมันไงทั้งที่เฮ้ยถ้าเราไปใช้เวลาทำความรู้จักอ่ะมันอาจจะมีความสามารถพิเศษบางอย่างก็ได้ที่เรานับถือจริงๆอย่างเงี้ยครับหรือเป็นคนที่อุปนิสัยดีไว้ใจได้อย่างเงี้ย นะเนี่ยก็คนมัน bias จากความไม่สนิทก่อนนั่นแหละครับ ดังนั้นเวลาเราไปเจอดราม่าในโซเชียลมันก็เลยไม่แปลกไงที่เราก็รีบพิมพ์ด่าหรือว่าสรุปไปเลยเอ้ยไอคนนั้นคนนี้มัน อย่างง้นอย่างนี้เหมือนไอเรื่องดราม่าเนี่ยที่อ่านมา2 วันก่อนนี่เองก็คือไปติดตม.ที่เกาหลีอย่างเงี้ยแล้วพร้อมลูกเล็กใช่ปะ โพสต์ด่าแบบโอเคอ่านไปก็เข้าใจว่าเขาโกรธใช่ไหมแล้วก็แบบมีลูกด้วยโดนเข้าห้องเย็นโดนส่งกลับเงี้ยกลายเป็นโป๊ะแตกเงี้ย ไอ้ก่อนหน้านี้นะผมก็ไม่อยากเชื่อเว้ยมันก็มีคนที่โปรไฟล์แม่งดีมากอะ เอาเป็นว่าเป็นคนในโซเชียลอินฟลูเอนเซอร์ที่แบบระดับหัวกะทินะคนนึงเนี่ยเขาก็แชร์มาอ่านมาบอกว่า ผมแบบชาตินี้ผมไม่เคยคิดจะไปประเทศนี้เลยเพราะว่าตม.คือไอ้เหี้ยมึงยังไม่เคยไปเลยเว้ยแล้วมึงก็เสือกเป็นนักธุรกิจไง คือมันดังอ่ะ คือมึงมันไม่จำเป็นเว้ยตม.มันเหี้ยมันห่วยอะไรเงี้ยแต่แบบเฮ้ยมึงเป็นนักธุรกิจเนี่ยมึงเอาเรื่องผลประโยชน์ก่อนก็ได้ไอ้เหี้ยที่แบบถ้ามึงไปดีลกับพวกเกาหลีมึงไปดีลกับซัมซุงกับ อะไรอะ LG กับไอ้แชโบอะไรเนี่ยมึงก็ต้องหัดเข้าใจดิวะ นึกออกปะว่าแบบมึงเนี่ย เอ้ยมึงจะบอกว่าชาตินี้ไม่มีวันไปเนี่ยไอ้ห่าสมมติว่ากูบอกกูไม่ได้อยากไปประเทศอินเดียเพราะว่ามันดูสกปรกนู่นนี่นั่นเฮ้ยแต่ถ้า empathy คือแบบไอ้มุมเทพๆมุมรวยๆมันอะคือแม่งดีอะเว้ย แล้วคนอินเดียที่ดีที่เก่งเนี่ยผมก็เคยร่วมงานมาเห็นไหม คือเวลาเรา bias ปุ๊บเนี่ยแล้วแม่งคือมึงแชร์อะไรมาเป็นคำพูดเนี่ย มันไม่ได้เป็นเรื่องดีนะอาจจะแบบโอเคแหละกูมีจุดยืนอีโก้กูแบบนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยแต่แบบ พอเรื่องมันโป๊ะหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือมันไม่จริงหรือคุณไปต้องไปคุยกับคนในประเทศนั้นจริงๆแล้วเขาเป็นคนที่ทำงานด้วย มันเหมือนในพวกปากว่าตาขยิบอ่ะคือก่อนหน้านี้มึงยังด่าเขาอยู่เลยอ่ะ นึกออกปะ ก็อย่างที่บอกครับพอมันไม่ได้ empathy มันทำให้คุณเนี่ยสามารถ หลุดอะไรก็ตามที่มันทำให้ภาพลักษณ์ดูแย่แล้วมันไม่ได้มีประโยชน์เลยอ่ะถูกไหมยิ่งถ้าคุณเป็นคนที่เฮ้ย มีอิทธิพลระดับหนึ่งเนี่ยคุณพูดอะไรไปอ่ะมันไม่ได้ดูดีอยู่แล้วนะครับอันนี้ต้องระวังมากนะเลยมองว่า empathy เนี่ย ค่อนข้างสำคัญมากมันเหมือนตอนเคสการเมืองอย่างเงี้ยไอ้คนรู้จักเราอาจจะหัวหน้าเราก็ได้ความคิดอาจจะตรงข้ามอย่างเงี้ย โพสอะไรไปไม่เข้าใจอีกฝ่ายตรงข้ามเลยอย่างเงี้ยมันเกิดอะไรขึ้นนะ ภาพมันก็ออกมาดูแย่ใช่ป่ะดูเป็นเจ้านายที่แบบ มึงอาจจะปิดหูปิดตาหรือ bias มากๆอย่างเงี้ยครับเนี่ยแหละครับเลยต้อง ให้เข้าใจตัวเองก่อนว่า empathy เนี่ย มันต้องใช้เวลาและความอดทนจริงๆนะครับเปิดใจเรื่องนี้ก่อนนะ ต่อมาอย่างที่สองนะคือ การฟังเนี่ยเหมือนกัน ฟังจับใจความเนี่ย เหมือนเรา ตั้งใจฟังตอนคนสำคัญเวลาแนะนำตัวใหม่ๆสังเกตไหมเราจะโคตรตั้งใจฟังเลยหรือตอนเจ้านายเขาแบบ ดุด่าหรือสั่งสอนงานอ่ะเราจะตั้งใจมาก เพราะความสำคัญไงแต่พอเป็นคนที่เรา ไม่ได้เห็นความสำคัญสังเกตปะเราก็จะแบบก็ฟังแล้วก็ไม่ได้ฟังแล้วเล่นมือถือ เพราะการทักษะการฟังที่ดีมาพร้อมกับความอดทน นะครับ ฟังจับใจความหมายความว่า ก็ถอดรหัสอะทีละประโยคส่วนใหญ่ฟังเนี่ยคนจะพูดเป็นประโยคมา อย่างเช่นถ้าผมให้ประมาณ20วินาทีเนี่ยสมมติผมยกตัวอย่างนะแล้วคุณลองฟังดูนะ เมื่อช่วงปีใหม่ผมได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นอากาศดีมากเลยช่วงนั้นไปเกียวโตโอซาก้าไป ฟุกุโอกะชิซูโอกะ แล้วก็ไปหลายที่มากขึ้นรถไฟสนุกมากชอบไปชิบูย่ามากกับชินจูกุโอ้โหช้อปปิ้งดีมาก จบละ คือนึกออกไหม20วินี้บอกอะไรมั้ง มันก็บอกได้ว่า แบบเฮ้ย มี keyword อะไรบ้างหนึ่งคือไปเที่ยวตอนปีใหม่ ถอดก็คือมันต้องใช้เวลาเห็นไหมเช่นเฮ้ย แสดงว่าปีใหม่เนี่ยผมเนี่ยน่าจะชอบไปเที่ยวเมืองนอกบ่อยๆไหมเห็นปะ ต่อมาคือเรื่องเกียวโตโอซาก้ามีอะไรอีกนะเมื่อกี้ โกเบ มีโตเกียวมี ชิซูโอกะ สังเกตไหมเมืองเนี่ยมันจะเป็นรอบๆนอกแล้วมีโตเกียว แสดงว่าน่าจะมาญี่ปุ่น อาจจะ บ่อยละ เห็นไหมคือเขาเรียกว่าถอดทีละประโยค 3พูดถึงเรื่องฮาราจูกุอะไรนะชินจูกุบอกช้อปปิ้งสนุกมาก ช้อปปิ้งสนุกมากหมายความว่าไง แสดงว่าผมน่าจะชอบช้อปปิ้งหรือเปล่า เห็นไหม แล้วไอ้3รหัสที่ถอดมาจากแค่20วิเนี่ย คุณก็แค่เช็คว่ามันจริงหรือเปล่าวะที่ น่าจะเป็นคนแบบนั้นก็ถามผมกลับมาสิอย่างเช่นเรื่องช้อปปิ้งอ่ะ โอ้ ชินจูกุเหรอคุณแพน เป็นแหล่งช้อปปิ้งคุณแพนชอบช้อปปิ้งเหรอครับช้อปปิ้งอะไรบ้างครับเนี่ยคือมันเป็นคำถามเช็คแล้วแบบผมคิดว่าผมจะตอบว่าไง โอ้ของเยอะเลยครับแบรนด์เนม ทั้งตึกเนี่ยมีแต่แบรนด์เนมโคตรเจ๋งเลย หน้าแม่งออกละ แสดงว่าคุณกำลังจับใจความคนนี้ออกแล้วก็เริ่มจะเดานิสัยเขาออกเห็นปะ ว่าไอ้หมอเนี่ยมันชอบช้อปปิ้งใช่ไหมแล้วก็เอ้ยมันเน้นจังเลยว่าช้อปปิ้งแล้วก็สถานที่หลายอย่างเช่นชินจูกุอะไรอย่างเงี้ยคือประเด็นถ้าคุณรู้ว่าแบบไอชินจูกุแม่งดีอ่ะมันเป็นแหล่งแบรนด์เนมอย่างเงี้ย คุณจะโคตรเข้าแก๊ปเลยว่าไอคนนี้เนี่ยถ้าวันหลังจะชวนมันไปทำอะไรเนี่ยให้ไปเน้นห้างเน้นแบบ แบรนด์เนมช้อปปิ้งนะนึกออกไหม คือมันเป็นอะไรที่ เช็คแล้วก็ empathy คนคนนั้นนะครับการเช็คก็คือฟังแบบถอดรหัส ใช่ไหม แล้วก็ถามกลับไปนะครับว่าเอ้ยรู้สึกงั้นจริงเปล่า หรือชอบที่นี่จริงเปล่าอะไรเงี้ย แค่นั้นเองนะครับ เห็นไหมครับว่า empathy แม่งโคตรดี นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพูดถึงการฟังเนี่ยแหละคือหัวใจของ empathy นะจำไว้การฟังแบบถอดรหัสเนี่ยแหละบวกกับความอดทนนะครับคือจะบอกว่า เรื่อง empathy เนี่ยจะยิ่งเก่งนะถ้าเกิดคุณมีข้อมูลอยู่ในหัวแบบเยอะๆเข้าใจว่าข้อมูลในหัวปะ แบบรู้จริงอ่ะอย่างเช่นคุณ เอาเป็นเรื่องการเมืองดีกว่าเมื่อก่อนแบบมันค่อนข้างจะฮอตมากอย่างเงี้ย คือถ้าคุณไม่รู้อะไรเลยเนี่ยฟังเฉยๆแล้วก็ถามกลับไปฟังเฉยๆถามกลับไปแค่นั้นเองนะครับ แต่ถ้าคุณมีข้อมูลเยอะอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ ฟังแล้วก็ถามกลับนะครับในสิ่งที่คุณรู้คุณจะเริ่มเช็คออกเลยว่าคนนี้เป็นไง อย่างเช่นว่า เรื่องสีเหลืองอย่างเงี้ยคือคนที่แบบ รุ่นใหญ่อะเราจะรู้ว่าเขาเป็นพวกอนุรักษ์นิยมถูกปะ เป็นตั้งแต่ยุคที่เขามองว่านักการเมืองคือแบบขี้โกงอะไรอย่างเงี้ย กับยุคทักษิณอย่างเงี้ยยุคแบบ เสื้อแดงใช่ไหมก็เห็นอะไรใหม่ๆมันก็จะเป็นอีกคนรุ่นกลุ่มนึงที่มองว่าเฮ้ยประเทศเรารุดหน้าไปไกลนะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ มันก็ เกิดความขัดแย้งกันนะครับมุมมองของคนยุคนั้นกับยุค ต่อมามันไม่เหมือนกันหรือว่ายุคปัจจุบันเนี่ยเป็นยุคส้มใช่ปะ ก็เป็นเด็กรุ่นใหม่ที่เป็นไงอ่ะก็ไม่ได้รู้ไงไม่ได้มีข้อมูลว่าคนรุ่นเก่ายุคนั้นเขาผ่านอะไรมาถูกปะ คนรุ่นเก่าเขาก็ไม่ได้มีประสบการณ์ร่วมว่าเอ้ยไอคนรุ่นใหม่แม่งทำอะไรอยู่นึกออกไหม คือประเด็นคือมันอยู่ที่ไอสองขั้วเนี่ย มันไม่ได้มีข้อมูลที่เท่ากัน แล้วต่างฝ่ายต่างไม่รู้จักกันนะเห็นไหม เลยเกิดความขัดแย้งกัน มันก็เลยแบบจะดีไหมเห็นไหมถ้าเกิดคุณอยากแตกต่างนะคือจะบอกว่าไอ้สงครามระหว่าง generation พรรคการเมืองเนี่ย ซัดกันไปคุณไม่ได้อะไรเลยนะเว้ย คือมันมีแต่การเถียงที่แบบเข้าใจว่าไม่มีจุดสิ้นสุดปะ เห็นไหมฮะคือเวลาต่างฝ่ายต่างไม่ empathy กันนะหรือแม้แต่คุณไม่รู้ตัวคุณก็ไปผสมลง ในการอยู่กับความขัดแย้งนั้น ไม่มีประโยชน์เลยนะครับแล้วมันทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยแย่ลงโดยยิ่งคนไม่รู้จักเนี่ยมันก็ถึงขั้นฟ้องขึ้นลงขึ้นศาลกันมาเยอะใช่ไหมหรือว่าเป็น คนรู้จักเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยครับเสียเพื่อน delete เพื่อนลบ ญาติออกไลน์กรุ๊ปคือมันเยอะมากอะไอ้อะไรแบบเนี้ยซึ่งแม่งโคตรจะไร้สาระเลย สังเกตไหมพวกเราถามทุกคนนะถามตัวเองถ้าย้อนกลับไปเนี่ยรู้สึกว่าตลกปะทำอะไรกูทำอะไรลงไปวะ แล้วทะเลาะในเรื่องที่แบบมันก็กลับมาท่าเดิมอ่ะอีหลอบเดิม คือถ้ามัน empathy กันแต่ละฝ่ายอ่ะมันจะไม่มีเรื่องแบบนี้เลยนึกภาพไหม มันจะดีแล้วมันก็เข้าใจอย่างผมเนี่ยไอการเมืองผมไม่ได้มาเขียนอะไรมากแล้วอ่ะนะเพราะว่ามันไม่มีประโยชน์ไง แล้วก็เข้าใจด้วยคนนี้จะคิดสุดโต่งคนนี้คิดแบบ มองกลางๆหรือคนนั้นแบบอะไรเงี้ยคือมันก็ นึกออกปะ มันก็คือความคิดที่ต่างฝ่ายต่างมีสิทธิ์อะครับไอเนี้ยมันถึงใช้คำเนี้ยถ้ามันไม่ได้ผิดกฎหมายอะนึกภาพปะ แล้วมันก็ตามด้วยข้อมูลถูกไหมครับ นะ แล้วคุณจะเข้าใจว่าแม้แต่ฆาตกรอะไรอย่างเงี้ย คือบางทีกระแสสังคมเนี่ยมันก็จะไหลไปว่าโอเคแบบมึงนอกให้ตายนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคือมันก็ผิด ก็ผิดอะนะส่วนหนึ่ง อย่างเรื่องอะไรดีอะผีน้อยอันนี้ดีกว่าเอาแบบจะได้ดูซอฟลง ผีน้อยเนี่ย คือคนในปาร์ตี้เขาจะมองว่าแบบเฮ้ย คนไปเนี่ยไปเป็นผีอะนะ คือมันไม่มีงานจริงๆอะ ถูกไหมอันนี้คือคุณพยายาม empathy ว่าเฮ้ยถ้าคุณแบบการศึกษาน้อยมากหรือโอกาสงานคุณมันน้อยจริงๆอ่ะคุณ รับค่าแรงแบบขั้นต่ำเท่านี้คือภาระมันเยอะอ่ะมันก็ต้องหาทางออกใช่ปะ แล้วมันมีคนจ้างและด้วยอะไรก็แล้วแต่ ประเด็นก็คือ อ่ะมันมีเรื่องทำนองเนี้ยมานานมากแล้วหรือแม้ประเทศเพื่อนบ้านอ่ะจะเข้ามาทำงานประเทศเราแบบเนี้ยทั้งถูกและผิดกฎหมายเนี่ยคือคนแถวพระรามสองบางขุนเทียนคุณก็รู้ดีอยู่แล้วอะนะ empathy ก็หมายความว่าเฮ้ยแต่คอมเมนต์ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าชนชั้นกลางนะผมก็ชนชั้นกลางไง แบบ มันก็จะเทไปทางว่าทำให้ประเทศเสียชื่อเสียงอะไรเงี้ย คือมันง่ายไงในการที่จะสรุปแล้วพิมพ์ลงไปด่าแบบ ดูถูกเหยียดหยามอย่างเงี้ยคือมันง่ายที่สุดแล้วแต่ปะไอเนี้ยคือแม่งไม่ empathy เลย แล้วพูดพูดพ่นพ่นไปเนี่ยมันไม่ได้ทำให้ประเทศหรือตัวคุณดีขึ้นนะเว้ย เนี่ยจำไว้นะฮะ empathy อ่ะถ้าไม่มีมันทำได้ขนาดนี้เลยนะมันทำให้สถานการณ์มันแย่แล้วก็ไม่ได้เป็นผลดีเลย นะครับ คือคุณต้องมองว่าเฮ้ยถ้าโคตรจะ empathy เนี่ยหนึ่งก็คือผลประโยชน์ที่ได้กับไอ้เจ้าผีน้อยใช่ไหม ความเสี่ยงเนี่ยมันก็ต้องรับไปอยู่แล้วคือคนพร้อมจะไปขนาดนั้นนะต่างบ้านต่างเมืองอะนะ คือมันต้องแลกกับอะไรเยอะมากนะครับ ถูกไหมล่ะก็มัน ไม่รู้ไม่คุ้นมันไกลแล้วมันเสี่ยง นะอย่างที่สองคือไอ้ทางนั้นเนี่ย คือยังไงเกาหลีจะมาแบนวีซ่ามันเป็นไปไม่ได้หรอก นะ อย่างที่สามเนี่ยไอ้ที่ว่าติดหรือเดือดร้อนอะไรกันจริงๆเนี่ยคือ มันก็พอมีเรื่องที่เห็นนะครับว่าเฮ้ยแบบเป็นแบบอยากไปเที่ยวจริงๆอ่ะคือคุณก็ต้องยอมรับว่า มัน ก็ต้องเตรียมตัวให้มากขึ้นถูกไหมเพราะเรารู้อยู่แล้วว่ายังไงแบบมันจะเข้มงวดเรื่องนี้นะครับ ก็เท่านี้เองครับเนี่ยทักษะ empathy อ่ะคือการอดทนฟังถอดรหัส คิดคำนวณ ว่าเขาคิดอะไรอยู่จะเก่งไม่เก่งคือประสบการณ์ในตัวเราด้วยนะครับถ้าไม่ชัวร์ก็คือฟังไปก่อนแล้วก็ค่อยมาทบทวนถามคำถามเขากลับนะครับก็ติดตามคุณวิทยาเซลล์ล้างคอนเทนต์วันพรุ่งนี้ต่อไปที่ Facebook และ YouTube นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ